สามารถจัดการงานของเขาให้สำเร็จได้ไหมนะ อุ้ยช่างแม่งแล้วกันฉันเก็บกดมานานเกินไปแล้วคืนนี้ฉันจะระบายมันออกมาไม่งั้นฉันคงนอนไม่หลับ ใช่แล้วล่ะจะเจออยู่ข้างนอกคนเดียวป่านนี้คงตายห่าไปแล้ว เราจะไปหาความสุขกันเราจะมัดภรรยามันไว้เพื่อไม่ให้มันฆ่าตัวตาย ใช่แล้วใช่แล้วใครจะรู้ว่าเวลาของเรามาถึงเมื่อไรเราควรจะสนุกกับมันก่อนดีกว่าจะได้ไม่มานั่งเสียใจทีหลัง เฮ้ยบ้าเอ้ยเออได้แต่ระวังหน่อยล่ะอย่าให้ผู้หญิงคนนั้นตายล่ะ แน่นอนเราจะเบามือที่สุดนายจะมาแจมด้วยหรือเปล่า เหรอมีอะไรแปลกๆเฮ้ยอะไรทำไมไม่พูดล่ะ งั้นนายก็คนสุดท้ายแล้วกันนะ พวกเราขอแจมก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก่อน ทำไมซอมบี้ตรงถนนด้านนอกมันตายกันหมดล่ะ เอาโอ้โห เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ที่ข้างล่าง ต้องลงไปดูหน่อยแล้ว มีเสียงแปลกๆจากด้านล่างต้องลงไปดูหน่อยแล้ว เออ เออเออ ภาพตัดมาที่ห้อง พวกคุณทุกคนออกไปเดี๋ยวนี้นะ โอ้ยไม่ไหวแล้วว่ะขอสักป้าบทีเถอะ กูจะทำอะไรนะปล่อยลูกฉันนะ อ่ะอ่าแม่ครับ เฮ้ย อ่ะอ่ะ อ่ะอ่าแม่ครับ เฮ้ย ออกไปไกลๆเลยเด็กเว้นวันนี้ฉันจะกินตับแม่แก อือปล่อยแม่นะฉันจะสู้กับพวกแกเอง พูดมากออกไปข้างนอกเลยไป เออเออ แม่ พวกแกมันเลวปล่อยแม่นะแต่พ่อมาพวกแกได้ตายหมดแน่ ตึบ เอ๊ะเอ๊ะ อือ เด็กงั้นเหรอ เออใครใครครับ ฉางเชิงฉี คือพ่อของเธอใช่ไหม เออเออเออ <laughs> อย่านะ เฮ้ย อะอะ เฮ้ย พูดออกมาให้มันดังๆหน่อยสิวะกลัวลูกได้ยินหรือยังไงแบบนี้มันก็ไม่สนุกนะสิ เฮ้ย ไม่มีเสียงเลย เดี๋ยวฉันจะทำให้เธอมีเสียงเอง ตึม อ๋อ ไอเด็กน้อยนั่นมีพลังกำลังเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ถึงกับเตะประตูพังเลยกัน เฮ้ยทำไมไม่ไปไล่เด็กนั่นไปสักทีวะยืนบื้ออะไรอยู่นะ ตึบ อ๋ออะไร เกิดอะไรขึ้น เออ เฮ้ยเอออ้า เออ โอ้เกิดเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แกแกแกเป็นใคร ช่วยช่วยด้วยค่ะ เฮ้ยเอออ้า ภาพตัดมาที่อีกฝั่ง ฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายถอยไปซะไม่งั้นฉันยิง ทำตามที่เขาบอก ถอยไปที่ห้องซะ แต่แต่ว่า เขามีปืนตามตามที่เขาบอกไปก่อนฉันมีแผนเลย เฮ้ยไอ้แกแกคิดว่าตัวเองจะหาทางออกได้งั้นเหรอดูเหมือนว่ายังจะไม่รู้จุดยืนของตัวเองงั้นสินะ งั้นจะแสดงให้เห็นว่าใครที่เหนือกว่าในตอนนี้ งั้นฉันจะยิงแกก่อนเลยไอ้แก ปู่คะ หยุดนะลู่ยี่บิง ตึมตึม อะไรอะเสียงอะไรอะ เกิดอะไรขึ้น ประตูนิรภัยก็ยังล็อกอยู่นี่นะ อ๋อเอ้ยทำไมมันหมุนกลับได้ล่ะ ตุ่ม กุญแจเหรอ งั้นเฉินโฉปลดล็อกเองงั้นเหรอเป็นไปไม่ได้ก็เป็นซอมบี้ดิ เขาจะใช้กุญแจได้ยังไง เออ แย่แล้ว บ้าเอ้ยซอมบี้บ้าอะไรคุณไขกุญแจได้แล้วเนี่ยเราจะปล่อยมันไปไม่ได้เหรอเราต้องฆ่ามันซะ ตายไส้ซอมบี้ เออเอ๊ะ อะไรอ่ะ ปืนยิงไม่ออกมันติดอะไรอ่ะ เออ อี บ้าเอ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เอออ้อ ช่วยด้วยเออ อี เกิดเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย ผม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับนี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ เออ อึก แย่แล้วหันมาหาเราแล้ว เออ เฮ้ย ปลิง อ๋ออะไร ซอมบี้โยนกุญแจมาให้เราอย่างนั้นเหรอ ตุ้ม นี่มาเรื่องบ้าอะไรกันล่ะเนี่ย เออ ไม่เข้าใจจริงๆเลย เอาเป็นอย่างกันบ้างนะครับสนุกกันหรือเปล่าสำหรับมังงะเรื่องนี้นะครับก็ ต่อตอนที่ยี่สิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเราแปลเองนะครับสำหรับช่องเรานั่นเองนะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้เนาะก็เป็นยังไงบ้างนะครับสนุกกันหรือเปล่านะครับผมถ้าสนุกมากๆก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละติดตามให้ผมกันด้วยนะครับก็ วันนี้ต่อตอนที่ยี่สิบแปลเองเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมเป็นหวัดนะครับเป็นไข้มากตอนนี้เจ็บคอมากนะผมฝืนแปลให้แล้วก็ฝืนพากย์ให้ทุกคนในเจ็บคอมากเลยนะครับก็ ขอลงตอนที่ยี่สิบแล้วเดี๋ยวผมจะรวมตอนให้นะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้ก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกดไลค์ผมเยอะๆด้วยนะครับตอนนี้ผมเจ็บคอมาก ตอนนี้เป็นหวัดมากนะครับคือไม่สามารถที่จะพากได้นั่นเองนะครับก็อาจจะหายไปเลย <laughs> รอให้คอมันหายเจ็บก็ค่อยจะกลับมานะครับก็ ไอ้นี่ก็ขันจนได้ขันอยู่นั่นแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมไว้เจอกันในคลิปนะ เจอกันในคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ